สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ
จ่ายเงินแบบนี้
ป๊าดยังไม่ได้แสดงอยู่เขาจ่ายเงินแล้วมื้อนี้แหม
จ่ายเงินแล้ว จ่ายครบเบิดทุกอย่างแล้ว
จ่ายครบทุกอย่างเลย
ขอตัวเด้อไปอยู่เป็นข่าววิธีก่อน
ถือจอบไปใส่ล่ะ
ก็จะไปคุดของโน่นนะพี่จี้มานี่ก็เลยไปอยู่ของป๋าหมด
อ๋อ
ย่าน้องคนหากันน้องพี่
<laughs> เราว่าเราไปขุดหม่องนอนเราว่า
เอาไว้ให้ไปยืมยับเลยแค่
สวัสดีครับ
ไม่น่าเชื่อว่าเมื่อไหร่จะมาออดิชั่น
ฮะ
จะมาออดิชั่น
ออดิชั่นยังจ้า
เป็นขาดพ่อพญา
ป้า ซิม
ก็พระเอกหน่อยน้องคู่
อ๋อมาคู่กับพระเอกหน่อยน้องคู่
พระเอกวันที่ 19เราจะเชิญพระเอกงานผมที่สาวน้อยที่กำมาใส่เราขึ้นชุดเพชรคู่กันนะครับ
มี
พระเอกนะ
มี มี <laughs> พ่อเอก งานไอ้ซอเลยได้นี่ งานเล่า
วัดเชียง 5,000 ปล่อยเรียบร้อยประชุมเลย
เออ
ว่าอาชิตะ งานผมวันที่ 19 ไม่ ดูแล้ว ผมดูแล้ว ไม่ชุดเพชร ผมจะขึ้น
ไปเอาตัวกันใส่มาก่อน
<laughs> มีเหตุขาดแฮงเด้อ 19 มีนาเตี่ย
ใกล้แล้วตัว
ปาด
โอ้ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
เอาบัตรขายได้แล้ว เฮ็ดใดก็ได้ตัว
แม่น
เดี๋ยวครับผม
ก็สิซื้อไม้ให้ใหม่กับบ่เซา
จ้า จ้า
จังได๋เนาะ
ว้าย ผู้ใดละนั่น
เป็นสังกระจาย
เออ
เป็นสังกระจาย มื้อนี้บ่มีแรงบันดาลใจในการย่างเลาะเลยพี่หมอนอะ
ทุ่งนาแหม
ไกลแท้ วันนี้ไกลมาก
ทุ่งนาแหม
ป๊าด เสียงไอ้แบงค์แหม โคกากแท้วะ โอ้ย กินข้าวยาวเลยเลย ขึ้นแล้ว ห้องน้ำกับอยู่บ่อนรถเจ้าจอดอยู่แล้วแม่ พอดีก็ย่างมาทางนี้ก็ย่างขึ้นไปก่อน
วัด
อยู่วัดกับอยู่บ้านเฮาจอดนั่นล่ะ แม่ขอเพิ่นไว้ว่าขอเข้าห้องน้ำให้น้องเข้าห้องน้ำ
เพิ่นแฮ่งเชิญชวนให้เข้าห้องน้ำอยู่จ้า เพิ่นว่า
แต่อุ๋งอิ๋ง
มาเข้าเลยเด้อ มาเข้าเลยเด้อ มาเข้าพี้เด้อ มาเข้าพี้เด้อ เพิ่นว่า
ขอเพิ่นไว้แล้วเด้ เพิ่นตื่นเต้นหลาย เพิ่นรอถ่ายรูปกับอุ๋งอิ๋ง
เขาจัดระบบยังไงเนี่ย
ถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายแล้ว
ผู้หญิงหรือผู้หญิงผู้หญิง
เอ้า คนนั้นไม่ใช่ผู้หญิงเหรอ
ไม่ อีกคน
ผู้หญิงเด้ คนที่ถ่ายรูปอะ โอ้ย สั่งบูดเอ็มร้อยเด้ เปิดแต่เพลงลิขสิทธิ์ เสียใจ
เปิดแต่ลิขสิทธิ์แฮงบ่กล้าเข้า
อยากอยู่ใกล้แล้ว เครียด โอ้ย เครียดเขาไปทั่ว
เออ
ย่างมาสองรอบเลยด้วยนะ
กินข้าวหัวกันแล้วได้นี่ ย่างมาหอดนี่หิวอีกแล้ว
หิวแล้วได้นี่
ศูนย์เด้ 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 เป็นไง อ่ะ เขาสิปั๊ม เขาสิปั๊มเขาก็ อุ้ย อันนั้นอะไรอ่ะ เอ๊ะ มันจะเป็นยังไงนะ
เชิญชวนหน่อยแล้วเหรอ
เขาสิปั๊ม
เอาแล้วทางออกอยู่ทางไหนอะทีนี้
มีลูกบกขายด้วยนะ ลูกบก
ลูกบก บักบกติ
บักบกขั่วอยู่นั่นน่ะ
บักบกขั่ว
แบบเรียกแบบสุภาพไง
เรียกแบบสุภาพมาก ลูกบกเพิ่นว่า
มันก็บ่มีลาย มันก็เป็นสี
สวยนะ
แม่
ที่ไหนไหนเป็นบักบกอุ้ยลงลงตกตกตม
รู้จักไหมกระบอก
กระบอก
คั่วไม่เป็นค่ะกินอย่างเดียว
พวกกระบอกให้ด้วยหน่อย
โกโก้มันสิเป็นจังไดฮะ
แม่ให้สุขภาพให้แม่
ผ่าตัดสมอง
ให้
สุดยอดมากเลย
ให้อัน
ให้สวยๆ
เอาอันให้ลูกขวดจักบาทนะครับเอาไหมลูกขวดมันหมาเอาไหมลูก
ขวยแห้งขวยแห้ง
น้ำไหมลูกป้องป้องน้ำไหมลูก
โป้งปังปังปัง
ขวยแห้ง
เอาเป็นแม่คั่วเหรอเตี๋ย
ขวยแห้ง
ดังป้องป้องน้ำ
เออ
มันจะได้ปัง
ย่านใหม่
ย่านไหม
ย่านใหม่ จริงจังแค่ตอนนี้เอาละพี่น้อง
ใส่เกลือนะลูกมันจังนัวมันทั้งเกลือทั้งรสดีได้ลูกที่นี่ทุกรสพร้อม
เขาเรียกอะไรมักบกเหรอ
มาบก
ภาษาไทยเขาเรียกอะไรนะ
บักโบก
มีรสดีมีชูรสด้วยได้อยู่นี่
มะบกภาษาไทย
อันเดียวกันเลยเหรอ
ภาษาไทยเขาเรียกมะบก
ไม่หนีกันเลยนะ
ภาษาลาวเออบักบก
ลาน่าจะบ่รอดแล้วติ
มื้อนี้คือร้อนเมื่อวานนี้คือหนาว
แน่เย็นเย็นๆอยู่ดิ
แต่งตัวบ่ถูกเลย
เจ้าแต่งโตวบ่ถูกแล้ว
เมื่อวานนี้หนาวไหม
โอ้ก็ยังว่ามันหนาวมือเดียว
ยืดถ้วยเล็กก็ได้ลูกยืดถ้วยเล็กเออนั่นให้พ่อให้
ว่ามันเองนะเด็กๆกูแล้วค่อยหนาว
อืม
แซ่บบ่ลูก
มันบ่
แซ่บมาท่าน
แซ่บบ่
เมื่อกี้มันไม่
มาเด้อมาเด้อ
ก็แม่ซิมแล้วหนีกินแล้ว
กินแล้วค่ะบ่ได้ซิมค่ะ จริงจังแห้ง
เป็นยังไงอ่ะ มันบ่มีเค็มบ่
มาถ่ายคลิปแม่ค้าขั้วกระบอกหน่อยแม่เอ้ย
เหนื่อยนั่งหาแม่อยู่ว่าเอาแม่ไปใส่
บอกคนเดียวครับแม่
สวัสดีครับ พ่อ